พี่น้องคะมาจ้ามากินแกงเห็ดกับสาวกก Channel พี่น้อง อุ้ยพี่น้องคะแกงเห็ดผึ้งหวาน ยั่วๆค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อมากินกับสาวกก Channel พี่น้อง อย่าเพิ่งไปพี่น้องมากินซะก่อนนะคะเนาะ สวัสดีค่ะพบพ้อกับช่องสาวกก Channel มื้อนี้สาวกกได้แกงเห็ดผึ้งหวานแซ่บๆพี่น้องค่ะแซ่บๆยั่วๆเลยค่ะ เบิ่งแต่ตอนเห็ดพี่น้องพุ่นนะคะ มาพี่น้องมาซดนำกันค่ะ เข้ากับบรรยากาศหน้าหนาว ขอชิมน้ำก่อนนะคะ น้ำนัวค่ะ มีแกงสองเห็ดนะคะ เห็ดผึ้งหวานกับเห็ดผึ้ง เกาลัดค่ะ มักเห็ดผึ้งเกาลัดพี่น้อง เวลาหยำเสียงมันจะเป็นกุดๆเนาะค่ะ ยังฮ้อนอยู่นะคะเห็ดอะไร มาแล้วจ้าเด้อนี่ค่ะเห็ดผึ้งเกาลัดพี่น้อง ดอกมันจะเป็นสีน้ำตาลเนาะค่ะ แซ่บหลายค่ะ แซ่บ แซ่บขนาดค่ะ น้ำกระนัวแห้งพี่น้อง ดอกเห็ดพี่น้องค่ะ ขนาดกินอยู่คอกะห้องพี่น้องขอโทษค่ะ ดอกนี้แห้งง่ายค่ะ ว่าสาวกกนั่งบ่ตรงอีกแล้วพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้องค่ะ เห็ดเพิ่นก็มีความเมือกเนาะ เมือกค่ะ เมนูแกงเห็ดพี่น้อง กับบรรยากาศ 8-9 องศาแซ่บค่ะ ความเย็นของอากาศแกงฮ้อนๆ เทออกพี่น้อง หมดแล้วค่ะ ว่าสิกินแข่งกับความหนาวพี่น้อง ไปอาบมา บ่ได้กินสดฮ้อนๆ นะพี่น้องค่ะ ใจจะหัวค่ะ รุ่นนี้มันต้องแบบว่า ก่อเตาเนาะพี่น้องเนาะ ก่อเตาแล้วก็เฮ็ดกินนำ นั่งซดนำเนาะพี่น้อง บางท่านเนาะเพิ่นว่า คือบ่แกงเป็นดอกใหญ่ๆ โลดพี่น้องค่ะ เห็ดต้องผ่านการทำสุกมาก่อนเนาะพี่น้อง เป็นหยังคือผ่าบ่คะ บ่ ผ่าเป็นชิ้นๆ บ่พี่น้อง ย้านเห็ดเพิ่นบ่สุกนะคะเนาะ นะคะ เห็ดก็สงสัยบ่อยากเข้าปากซะกว่า กลมแดดใส่มือค่ะ ขาเพิ่นนะคะ ดอกใหญ่ๆ เนี่ยค่ะ เสียงหยำเป็นกรุบๆ เลยค่ะ น้ำย่อยไปหน่อยค่ะเบล ซดบักพริกพี่น้อง แต่มันไหลลงคอ บ่ได้แกงใส่น้ำยานางนะคะพี่น้อง กลิ่นความหอมของเห็ดยังอยู่ น้องค่ะ ขาเพิ่นนะคะเนาะ เฮ็ดเป็นฝอยน้อยๆ ก็มาอบแห้งก็แซ่บคือกันพี่น้อง ชุบแป้งทอดเอา อยากออกแล้วพี่น้อง เห็ดอยู่ทางนี้บ่ค่อยออกหลายเด้อค่ะ แต่ก็ยังพอได้กินอยู่พี่น้องค่ะ ตักกินยากพี่น้อง เอาละค่ะ สาวกกขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวกก Channel หน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ พี่น้องเผ็ดแฮง